ทุกคนวันนี้อยู่เวรนะฮะแล้วก็แบบวันนี้มีน้องนักเรียนม หกนะมาฝึกงาน ช่วงนี้ก็มาดูงานที่โรงพยาบาลแต่ละหน่วยนะฮะก็มีกำลังเลือก admission ก็อยากถามว่าเฮ้ยแล้วแบบ ถามเรื่องรายได้ของเภสัชว่าแบบทำงานได้เงินเดือนเท่าไหร่ยังไงอย่างไรบ้าง วันนี้ก็เลยขอแชร์เรื่องนี้นะครับว่านะเรามีรายได้อยู่หลายส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกเนี่ยเป็นเงินเดือน เนาะหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยบาท นะฮะ มีค่าใบประกอบวิชาชีพนะครับค่านี้จะได้ก็ต่อเมื่อ ไม่เปิดร้านขายยานะได้ ห้าพัน บาท นะฮะ ค่าพรสนะฮะพรสเนี่ยขึ้นกับงานที่ทำ นะฮะถ้าไม่ได้มีความเสี่ยงก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้ามีความเสี่ยงนะฮะอย่างคลินิก เอช ไอ วี คลินิกวัณโรค ก็จะได้ สามพัน บาท นะฮะแล้วก็ ค่า OT OT เนี่ยขึ้นกับโรงพยาบาลเนอะ ถ้าโรงพยาบาลที่มีเวรยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะได้ค่าตอบแทนเยอะแต่ถ้าโรงพยาบาลที่มีถึงเวรถึงสามทุ่มหกทุ่มแล้วแต่ก็จะสัดส่วนตามลงมาเฉลี่ยก็ประมาณ เจ็ดพัน ถึง สองหมื่น นะฮะค่า OT เนอะ ค่ายังไม่หมดนะทุกคนค่าชอสิบเอ็ดชอสิบเอ็ดนี่คือเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงนะครับเบี้ยเลี้ยงเนี่ยแบ่งตามระดับความกันดารของโรงพยาบาล กันดารน้อยปานกลางกันดารมากนะครับก็ สามพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น นะอยู่นานมีค่าอยู่นานด้วยนะห้าปีก็ปรับเรทสิบปีก็ปรับเรทนะฮะเรทจะสูงขึ้นทีเนี้ยก็ลองรวมดูนะฮะว่า starting จบมาแล้วเนี่ยทำงานเป็นเภสัชโรงพยาบาลเนี่ย starting นะจะได้รายได้เท่าไหร่ นะทุกคนทีนี้ทีนี้ต้องข้อแม้นะทุกคนนะ อันนี้กรณีที่นะมีกรณีที่เล่าให้ฟังคือจบเภสัชแล้วจะต้องสอบใบประกอบให้ผ่านด้วยถึงจะสามารถทำงานเป็นเภสัชโรงพยาบาลได้ นะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนนะฮะนะ ทีนี้อันต่อมาคือในปัจจุบันเนี่ยต้องแชร์นิดนึงว่านะถ้าตำแหน่งเรื่องของการบรรจุเป็นข้าราชการนะในกระทรวงสาธารณสุขนะฮะก็หลักๆตอนนี้เนี่ยจะเป็นตำแหน่งของพนักงานราชการก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเผยเรื่องของรายได้นะฮะก็เผื่อให้ประกอบการตัดสินใจ ถ้าเป็นประโยชน์อย่างไรนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยอะไรก็เดี๋ยวลองคอมเมนต์กันนะครับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาแชร์กันในมุมในมิติต่อๆไปนะฮะ